หาดูกันนะอ่ามา
ลูกค้ามาเอายาขึ้นรถนะคะ
ให้ถ่ายถ่ายแล้วส่งให้ไปก่อยมัด <laughs> จะได้รู้ว่าเราทำงาน
นะสี่ร้อยโล
เนี่ยจะไปเที่ยว
สี่ร้อยโล
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ก้อยก้อยนึงน่ะเมียก้อยนึงน่ะหมู
นี่
งัวเขากี่ตัว
เมื่อเช้าในบ้านนั่นกันที่มาเอาน่ะ มาตามหาไม่รู้จักดอก
อืม
เขาว่าอยู่แถวนี้
อืม อืม
มาตามหาขับรถมาพอดีฉันตัดอยู่พอดีไง
อืมเนี่ยวันนี้อะไรสักตันกว่าแล้วนี่
สันสาม
บ้าหมูนั่นปะหมูนั่นงามเร็วเนาะนั่น
งามเร็วเลยที่คิดมาตอนนั้นของแกขึ้นถึงไหนล่ะ
โอ้ยยาวยาวคันเลยแต่ว่ามัน มันกำลัง
ตัดไปเรื่อยๆ
มันกำลังเลื่อย มันกำลังเลื่อย
ครับเดี๋ยวตัดเวลาธรรมชาติก็ตัดมันยังจะขึ้น
ก็มันไอ้ที่แรกทำทำเทือกไม่ดี ที่นี่ทำเทือกอย่างดีแล้ว
อืม ครับทำได้นี่นี่
ทำแล้วเรียบร้อย
ไปถึงก็ จัดการเลยวะ
นี่ก็ไปโรยเลย
อืม
อันนั้นพอทำเทือกไม่ดีเต็บปั๊บมันเกิดบึงไม่เกิดบึง
ครับ ใช่
หลัดบึงไม่หลัดบึง
เราลุงดินได้มาซื้อกับลุงไรปะ
ฮะ
ลุงดินได้มาซื้อกับลุงไร
โรงเรียนกะก็ไปเอามาตรการนี่เลย
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยก่อนนะ
ของลุงดินก็ปลูกอะ
ปลูกเต็มนาเลย.